ปีติตัวที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญเนี่ยคนก็พูดว่าอ่าขนลุกขนพองซาบซ่านั่นมันเป็นปีติอีกแบบหนึ่งเป็นปีติเขาเรียกว่าพรณนาปีติ ปีติแบบนี้เป็นปีติแบบที่พระพุทธเจ้าสรรเสริญ ฌานสองตัวนี้เป็นปีติที่สมบูรณ์เรียกว่าพรณนาปีติ พรณนาปีติเนี่ยเห็นไหมนั่งละสาขึ้นมาเห็นไหม ถ้าทำบ่อยๆอยู่บ่อยๆเป็นบ่อยๆอยู่อย่างนี้นะเป็นได้ตลอดปีตลอดนะนะเป็นทุกวันวันละหลายเนี่ย รักษาโรคได้ปีติตัวนี้ฌานตัวนี้รักษาโรคตัวเองนะไม่ใช่รักษาโรคคนอื่นเขาเรียกว่าทำโอสถได้ ปีติตัวเนี้ย นะ นะแต่พวกที่เข้าไปถึงความเป็นโลกุตระแล้ว ปีติตัวนี้สามารถ เอามาใช้ได้ตลอดเวลาฌานพวกนี้เพราะท่านอยู่ในฌานตลอด จำไว้นะ พระอริยเจ้าระดับอนามีขึ้นอนาคามีขึ้นไปถึงอรหัตถึงพระอรหันต์เนี่ย จะเป็นออโต้เป็นสมบูรณ์มากฌานตัวนี้ทรงฌานอยู่หรือ ไม่ได้เข้าได้ออกเป็นออโต้ของสมาธิอยู่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะจำไว้นะ เออถ้าท่านถึงไม่ต้องทำอะไรไง <laughs> จำไว้นะ พระอริยเจ้าระดับพระอนาคามีเนี่ยหรือพระอรหันต์เนี่ย ไม่ต้องไปนั่งสมาธิ นะ จำไว้นะ ไม่ต้องไปทำความเพียร นะ อ่าเพราะเป็นสมบูรณ์แบบเรียกว่าอนันตริยสมาธิ อนันตริยสมาธิ นะอนันต์แปลว่าเชื่อมเหมือนสายน้ำคือไม่ขาดสายแล้ว เป็นออโต้โดยแบบเต็มสมบูรณ์แบบ อ่าไม่ได้เข้าได้ออกจะทรงอยู่อย่างนั้นตลอดปีตลอดชาติจนท่านดับขันธ์นั่นแหละ นี่นี่ของพระอรหันต์พระอนาคามีเป็นอย่างนี้เรียกว่าอนันตริยสมาธิ อ่าเพราะฉะนั้นท่านจะอยู่ในฌานตลอดตลอดถึงจะพูดก็ตามเดินไปไหนจะไปเดินจงกรมเป็นความเพียรหมด เป็นเพียงกิริยาเฉยๆแต่ท่านเป็นพระสมาธิอยู่ตลอดเวลานั่นเอง นะเพราะนั้นพระอรหันต์ท่านรู้ดี